สวัสดีค่ะอาจารย์กุ้งแซ่บนักสร้างโชคสายมูกูรูเลขซ่อนเบอร์มงคลนะคะ วันนี้จะพาคุณมารู้จักกันกับเลข 639 ซึ่งเขาเรียกว่าเป็นเลขกวนอู 639 วางในเบอร์โทรศัพท์ตำแหน่งไหนจึงจะดี และวางแต่ละตำแหน่งส่งผลต่างกันอย่างไร หรือแม้กระทั่งว่าใครจะเหมาะกันกับเบอร์นี้มาติดตามกันนะคะ เลข 639 เนี่ยเขาเรียกว่าเลขกวนอู ซึ่งโดยปกติ ถ้าหากว่าเราวางในตำแหน่งนี้นะคะเขาเรียกว่าตำแหน่งบุคลิกตำแหน่งของ character ซึ่งจะส่งผลให้คนที่ใช้เบอร์นี้ มีบุคลิก มีการแต่งกาย มี character ซึ่งจะทำให้คนแต่ละคนมองเราในภาพลักษณ์ตามความหมายพลังงานเบอร์โทร 63 นำหน้าจะเป็นเสน่ห์แบบหวานๆ เพราะเลข 6 เป็นเลขของความสวยงาม แต่เลข 3 ก็เป็นเลขของนักกีฬา เลขของการแข่งขัน เลขของความขยันกระตือรือร้น เลข 9 เป็นเลขดาวเกต ซึ่งส่งผลให้พลังงานของคู่ที่ 9 อยู่ใกล้ชิดเนี่ยส่งผลแรงขึ้น เพราะฉะนั้น 9 ตัวนี้จะไปสนับสนุนเลข 3 จะทำให้เป็นคนขยันมุ่งมั่นจริงจัง มีความกระตือรือร้นสูงนะคะ 639 วางแบบนี้ส่งผลให้บุคลิกของคนที่ใช้เบอร์นี้ ถ้าผู้หญิงใช้จะเป็นผู้หญิงที่มีความอ่อนหวานแต่แข็งแรง และมีความกระฉับกระเฉง เรียกว่าเป็นผู้หญิงที่แต่งตัวสวยแต่งตัวเซ็กซี่ แต่ก็มีพลังอำนาจของบุคลิกของการกระตือรือร้นทำอะไรรวดเร็วว่องไว มีความคล่องตัวเหมือนนักกีฬา แต่ก็แฝงความเซ็กซี่ คนที่มีบุคลิกแบบนี้นะคะ จากวางตำแหน่งแบบนี้ จะส่งผลให้เป็นคนที่อาจจะชอบออกกำลังกาย ร่างกายจะมีความ firm เล็กๆนะคะ แต่ก็มีความเป็นคนที่ชอบแต่งเนื้อแต่งตัวด้วยความทันสมัย มีความคล่องแคล่ว และก็มีความเซ็กซี่ ถ้าผู้หญิงอยากเซ็กซี่ แนะนำว่าใช้คู่เลข 63 หรือ 36 นำหน้าในบุคลิกแบบนี้นะคะ จะทำให้คุณสวยเซ็กซี่น่ากิน แต่ถ้าหากว่าคุณเป็นผู้ชายใช้เลขนี้ได้ไหม ได้ค่ะ คุณจะดูเป็นหนุ่มเจ้าสำอางนิดๆ แต่ก็เต็มไปด้วยกล้ามเนื้อหรือมัดกล้าม จะมีความเป็นคนที่แต่งตัวทันสมัย แต่งตัวสะอาดสะอ้าน เรียกว่า เสื้อผ้าดูดี มีน้ำหอมฟุ้งๆ แต่ก็มีกลิ่นอายของการเป็นนักกีฬาอยู่ด้วยนะคะ การวางตำแหน่งนี้จะส่งผลต่อบุคลิก ส่งผลต่อเสน่ห์ค่ะ แต่ทีนี้ถ้าหากว่าเราวางสลับตำแหน่งกันในเบอร์จะเป็นยังไงนะคะ ในการวางเนี่ยถ้าหากว่าเราขยับมาวางแบบนี้นะคะ ขยับมาวางแบบนี้เขาเรียกว่าตำแหน่งของการงาน ตำแหน่งของสิ่งแวดล้อมที่จะสนับสนุนในเรื่องของการงาน วางแบบนี้จะช่วยในเรื่องของการดึงดูดสิ่งแวดล้อมที่เข้ามาในชีวิตประจำวันของเรา ซึ่งโดยปกติชีวิตประจำวันของเราจะมีการงานอยู่เป็นหลักซะส่วนใหญ่นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้จะส่งผลในเรื่องของการงาน งานที่ดีสำหรับเลขแบบนี้คืองานที่ต้องมีการแข่งขัน เลข 3663 เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นเลขที่ทำอาชีพอะไรก็ได้ ถ้าจะค้าขายก็จะเป็นคนที่ขยันมุ่งมั่นจริงจัง เป็นคนที่ค้าขายแบบตรงไปตรงมาจริงใจกับลูกค้า เราไม่จำเป็นต้องง้อขายแต่ลูกค้าจะง้อซื้อกับเราเพราะว่าคนขายที่มีเลข36หรือ63จะมีความจริงใจสูงนะคะแต่ถ้าหากว่าทำงานประจำหรือทำงานเป็นลูกจ้างเป็นพนักงานเป็นข้าราชการก็จะเป็นคนที่เพื่อนฝูงรักนะคะเจ้านายก็รักได้รับการสนับสนุนจากคนรอบข้างเพราะว่าเป็นคนตรงไปตรงมาขยันมุ่งมั่นจริงจัง character ของ63หรือบุคลิกหรือนิสัยใจของคนที่มีเลข63จะเป็นคนที่ทำอะไรก็ตามมักจะพึ่งตัวเองจะไม่ค่อยพึ่งคนอื่นทำอะไรก็ตามทำอะไรด้วยตัวเองถือว่าฉันเก่งฉันเป็นคนมีความสามารถฉันสามารถรวยฉันสามารถที่จะทำทุกอย่างสำเร็จได้ด้วยความสามารถของตัวเองแบบไม่ต้องง้อใครเพราะฉะนั้นจะค่อนข้างขยันและอาจจะเหนื่อยนิดนึงเพราะอะไรคนมีเลขขยันนะคะอยู่ที่ไหนก็เหนื่อยเพราะว่าจะอยู่ไม่นิ่งและจะเป็นคนที่เห็นอะไรก็นิ่งดูดายไม่ได้นะคะแต่พอมันมีเลข93หรือ39เข้ามาประกบตรงนี้จะดีกันกับงานอะไรก็ตามที่ต้องมีการแข่งขัน เช่นงานที่ต้องมีการประกวดราคานะคะงานที่ต้องมีการ pitching คู่แข่งงานที่ต้องเขาเรียกว่าต้องฝ่าฟันเพื่อให้เราได้เข้ารอบกับคนอื่นนะคะงานใดๆก็ตามกีฬาก็ได้ถ้าวางตำแหน่งนี้ควรจะเป็นกีฬาที่มันมีความแข่งขันในแง่ของความสวยงามเช่นอาจจะหมายถึงการประกวดนางงามอาจจะหมายถึงกีฬาประเภทยิมนาสติกซึ่งมันมีความสวยงามความพลิ้วไหวอะไรต่างๆพวกนี้นะคะการแข่งขันอะไรก็ตามที่เน้นมีความสวยงามอยู่ด้วยหรือต้องการชัยชนะในเรื่องของการงานการทำงานการทำเงินก็ได้เป็นนักกีฬาได้นะคะเพราะฉะนั้นตำแหน่งแบบนี้จะช่วยเอื้อในเรื่องของการงานค่ะแต่ถ้าเกิดเราสลับตำแหน่งอีก มาวางแบบนี้นะคะส่งผลอย่างไรบ้าง ส่งผลต่อคำพูดต่ออารมณ์และสิ่งแวดล้อมนะคะสิ่งแวดล้อมที่เป็นเลข9แบบนี้จะทำให้เขาเป็นคนที่มี sixth sense และก็มักจะสัมผัสกันกับสิ่งเหนือตาเนื้อได้ง่ายขณะเดียวกันตำแหน่งวาจาที่เป็นเลข6จะเป็นคนที่คำพูด entertain คุยสนุกร้องเพลงเก่งนะคะจะเป็นคนที่คุยแล้วมีสำนวนวหารที่สนุกสนานคนชอบฟังคำพูดมีเสน่ห์เป็นคนชอบกินของอร่อยของที่กินต้องเรียกว่ารูปสวยกลิ่นหอมรสชาติดีและก็ดูเขาเรียกว่าดูในอยู่ในสถานที่ที่อาจจะแบบมันดูหรูหราดูดีดูแพงเพราะว่าเป็นเน้นในเรื่องของความสุขจากปากหรือความสุขจากวาจาก็ได้นะคะส่วนตำแหน่งจิตใจถ้าหากว่าวางแบบนี้ปุ๊บใจร้อนค่ะมีความขยันมุ่งมั่นจริงจังชอบการแข่งขันชอบงาน challenge ชอบการเอาชนะแต่อยากจะบอกว่าการวางเบอร์มันไม่ใช่แค่วางจาก7ตัวนี้เท่านั้นนะคะการวางเบอร์ในสูตรของอาจารย์กุ้งแซ่บนะคะจะเป็นการวางแบบถอดเลขซ่อนด้วยซึ่งเลขซ่อนถามว่าแล้วอาจารย์ขาเลขซ่อนดูยังไงถ้าอยากรู้มาเรียนกับอาจารย์อาจารย์มีคอร์สเปิดสอนนะคะการถอดเลขซ่อนอาจารย์จะไม่สามารถบอกได้อาจารย์ขอเก็บไว้เป็นวิชาความรู้สำหรับลูกศิษย์และก็คนที่ตั้งใจในการเรียนรู้จริงๆด้วยการมาลงทะเบียนเรียนกับอาจารย์ได้ค่ะเลขซ่อนแต่ละเลขนะคะในการถอดเนี่ยมันจะมีวิธีการถอดและมันจะมีคู่ดาวที่มองไม่เห็นนะคะเรียกว่าเลข7ตัวเนี่ยมันเป็นดาวที่มองเห็นแต่เลขซ่อนจะเป็นคู่ดาวที่มองไม่เห็นแต่ส่งผลกระทบต่อชีวิตอย่างมาก การวางเลขแบบนี้บอกเลยค่ะว่าจะมีจุดอ่อนในแง่ของความใจร้อน จะมีจุดอ่อนในแง่ของอารมณ์ที่ค่อนข้างแปรปรวน จะมีจุดอ่อนในแง่ของความเป็นคนดื้อรั้นดันทุรัง ไม่ค่อยฟังใครนะคะ แล้วก็เป็นคนที่พร้อมไฟ พร้อมบวก พร้อมชน พร้อมดับเครื่องชน จะเป็นเลขของนักสู้มากๆ และส่งผลต่อการขับรถเร็วใจร้อนนะคะ ฟังดีๆนะ ในหยินมีหยาง ในหยางมีหยิน ในเลขดีย่อมมีจุดอ่อนหรือจุดเสีย แต่เวลาวางเลขเนี่ย เราจะเลือกวางที่เอาเลขที่มันมีข้อดีมากที่สุด และถ้ามันจะมีจุดอ่อนหรือจุดเสีย เลขที่เป็น จุดอ่อนนั้นจะต้องไม่ส่งผลกระทบต่อสภาพการเงิน จะต้องไม่ควรส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์อย่างเช่น มีปัญหามือที่สามมีปัญหารักสามเศร้า และไม่ควรส่งผลกระทบต่อปัญหาโรคภัยไข้เจ็บในสุขภาพ เพราะฉะนั้นเวลาที่อาจารย์กุ้งแซ่บวางเบอร์ อาจารย์จะวางแบบพิจารณาด้วยสูตรเลขซ่อนอีกหนึ่งชั้น เรียกว่าเลขข้างนอกดีทุกตัวเหมือนตำราอื่นๆ แต่สูตรของอาจารย์จะมีเลขซ่อนซึ่งตำราอื่นๆไม่มีนะคะ ถ้าสนใจที่จะเปลี่ยนเบอร์สามารถเลือกซื้อเบอร์กับเว็บนี้ได้ หรือต้องการให้อาจารย์เป็นคนคัดเลือกเพื่อให้เหมาะสมกันกับอาชีพธุรกิจการค้าและดวงก็สามารถติดต่ออาจารย์ได้ค่ะ อาจารย์กุ้งแซ่บนักสร้างโชคสายมูกูรูเลขซ่อนเบอร์มงคลค่ะ